สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนในสังกัดสพปมหาสารคามเขตสาม ที่เคารพทุกท่านครับ ในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการจากลา มีผู้บริหารมีครูหลายท่าน มีลูกจ้างหลายท่าน ต้องเกษียณอายุราชการ นะผมถือว่า มันเป็นไปตามกฎแห่งธรรมชาติ มีคนบอกผมว่า ทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา จะยึดถือสิ่งใดไว้แน่นแค่ไหนก็ตาม เวลาก็จะพรากมันจากเราไปอยู่ดี ผมก็เช่นเดียวกันครับ ผมได้รับคำสั่ง จากท่านเลขาธิการกพฐ ให้ผมย้าย ไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม ทั้งนี้ให้มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้น ผมจะมีเวลา ทำราชการรับใช้พี่น้องชาวสพปมหาสารคามเขตสาม จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมมาอยู่ที่นี่ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เกือบหนึ่งปี นะ แต่ผมก็ถือว่าแม้ว่าเวลาที่เราอยู่ด้วยกันน้อย แต่ในความรู้สึกของผม ผม รับรู้และรู้สึกว่าพี่น้องชาวสพปมหาสารคามเขตสาม เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ เป็นบุคลากรที่เป็น คนที่มีประสิทธิภาพ นะ ให้ความร่วมมือ ให้ความร่วมแรง ให้ความร่วมใจในการทำงานในภาพใหญ่ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสาม เป็นอย่างดีด้วยความเข้มแข็ง หลายรางวัลที่มีการประกวด หลายรางวัลที่มีการ ให้พวกเราได้นำเสนอ พวกเราก็นำเสนอจนเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน แม้ว่าการมาอยู่ของผมจะไม่ครบหนึ่งปี ซึ่ง ผมก็ไม่ได้คาดว่าผมจะต้องกลับไป เกษียณนะ ผมอยู่ที่ มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอห้วยผึ้งนะครับ สพปกาฬสินธุ์เขตสาม เป็นบ้านเกิด นะ ท่านผู้บังคับบัญชาก็ ถามผมในเชิง เอ่อ เหมือนกับ พูด ไม่จริงจังนะครับท่านบอกว่าพันลักษณ์จะย้ายไหม นะครับผมก็เรียนท่านตามตรงว่า นะผมอายุมากแล้ว นะถ้าจะย้ายผม ไป อยู่ที่เขตการศึกษาอื่นๆ ผมก็ขอความกรุณาจากท่านว่าให้ผมอยู่ที่สพปมหาสารคามเขตสามนี่เถอะ แต่ถ้าจะย้ายผมจริงๆและผมมีความสุขก็ต้องย้ายผมกลับไปบ้านนะครับ กลับไปเกษียณที่บ้านอย่างมีความสุข นะซึ่งผมก็ไม่ได้คาดคิดว่าท่านผู้บังคับบัญชาจะกรุณาผม นะจนเป็นคำสั่งออกมาขนาดนี้ถามผมว่า ผมเสียใจไหม ที่มาอยู่ที่นี่เพียงแค่หนึ่งปี ผมตอบจากความรู้สึกจากหัวใจของผมเลยว่า พี่น้องที่นี่ให้ความอบอุ่นให้ความเป็นกันเองให้ความร่วมมือ จนผมคิดว่าที่นี่คือบ้าน อีกแห่งหนึ่งของผมซึ่งผมสามารถที่จะเกษียณอำลาชีวิตราชการที่นี่พร้อมกับท่านผู้บริหารพร้อมกับเพื่อนครู ได้อย่างภาคภูมิใจในวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ อย่างแน่นอน นะแต่เมื่อมีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ ผมก็ต้องอำลาจากพี่น้อง นะครับ เพราะเนื่องจากว่าการเป็น ข้าราชการซึ่งทำราชการ นะต่างหูต่างตาต่าง พระเนตรพระกรรณของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะเราจะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เดือนนี้ เป็นเดือนที่ท่านผู้เกษียณอายุราชการอำลานะครับผมก็ไปร่วมกิจกรรมกับ แต่ละ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาการศึกษา แต่ละชมรมวันนี้ก็ไปที่สมาคมผู้บริหาร การศึกษาของอำเภอโกสุมพิสัยนะครับบรรยากาศเต็มไปด้วยความชื่นมื่นเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ นะผมก็จะถือโอกาสเก็บเอาความความภาคภูมิใจจากการทำงานที่มหาสารคามเขตสามนะครับไปเล่าให้กับพี่น้องชาวกาฬสินธุ์เขตสามฟังด้วยความภาคภูมิใจ นะครับผมจะทำงานอยู่ที่นี่จนภารกิจสุดท้ายของที่นี่ในวันที่ สามสิบ กันยายน และจะเดินทาง นะพาพี่น้องที่มีความประสงค์ นะที่จะไปเยี่ยม นะชาวสพปกาฬสินธุ์เขตสามโดยเราจะไปรับประทานอาหารเที่ยง กันที่ร้านอาหาร เอ่อ Good Day นะ Riverside นะครับร้านตั้งอยู่ที่ ริม เขื่อนลำปาวนะครับอยู่เยื้องๆกับใต้สะพาน เทพสุดาทางฝั่งของอำเภอสหัสขันธ์ นะครับเราจะไปรับประทานอาหารเที่ยงกันที่นั่น นะผมก็กราบเรียนเชิญท่านที่มีเวลาว่าง ท่านที่สามารถไปได้นะครับเชิญ นะส่วนท่านที่ มีภารกิจที่จำเป็นที่จะต้องเอ่อทำงานอยู่ที่นี่หรือเนื่องจากว่าเรามีสถานการณ์ของ เอ่อการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อ ของจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดกาฬสินธุ์กำหนด แบบเดียวกันนะครับว่า นะห้ามมีการประชุมสัมมนาห้ามมีการจัดงานเลี้ยงที่มีคนเกินกว่าห้าสิบคน นะครับเราก็ถือว่าเราก็ต้องปฏิบัติตามมติของคณะกรรมการโรคติดต่อแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยความผูกพันด้วยความรักกันด้วยความเหนียวแน่นที่อยากจะไปส่งผมผมยินดีนะครับผมยินดี ก็เชิญพี่น้องนะครับในวันที่หนึ่ง ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ นะท้ายที่สุด นะผมถือว่า เพราะโลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญเจอกัน เราเจอกันเพราะวาสนานำมา เพื่อเป็นของขวัญเพื่อเป็นบทเรียนเพื่อเป็นบทบทลงโทษหรือเพื่ออะไรก็ตามแต่ เมื่อหมดวาสนาต่อกันก็ต้องจากกันนะครับผมถือโอกาสนี้อำลาพี่น้องผู้บริหารเพื่อนครู และ ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาของสพปมหาสารคามเขตสามด้วย นะความยินดีนะครับแม้นมีสิ่งใดที่จะให้ผมได้รับใช้ ก็ กรุณานะติดต่อไปที่สพปมหาสารคามเขตสามนะครับก่อนวันที่สามสิบกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพราะผมจะเกษียณอายุราชการในวันนั้นผมยังใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมนะครับก็คือเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด นะครับถ้าท่านพี่น้องมีอะไรให้รับใช้ก็โปรดได้ติดต่อไปอย่าได้ลังเลใจครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยความขอบคุณจากผมครับสวัสดีครับ